ลูกป้า แหนไปหาไอ้หนูลูกป้าก่อนไปรับเงินก่อน เอางี้ความสัมพันธ์เรา จะจบลงก็ต่อเมื่อ หนูไม่มีเงินให้ป้าไปไปบอกไอ้ลูกชายคนนี้ก่อน อืม ไม่มีเท่าน้ำเลี้ยงอะยังไม่มี เดี๋ยวให้มันเปลี่ยนเป็นนามสกุลได้เดี๋ยวมันให้มันเปลี่ยนเป็นนามสกุลเราด้วย ให้มันเปลี่ยนเป็นนามสกุลเราเป็นลูกชายของ ลูกชายของป้า เดี๋ยวรอเปลี่ยนนามสกุลเลยไอ้หนูมาคัด อยากมีลูกสักสักสักสามร้อยคนว่ะในเมืองอะ อยากมีลูกสักสามร้อยคนว่ะ คนดู โอ้ถ้าเราโดนท่อน้ำเลี้ยงก็ไปคุยกับแก่ตีหน่อยอะแก่ตีอะลูกมันเป็นล้านอะส่งให้อะ แก่ตีอะ ไหนดูหน้าลูกชายดิเฮ้ยคนไหนลูกชายข้าวะคนไหนวะมาคัสไอ้หนู
ไปไหนครับป้า
เอ้ยเอ้ยไอ้หนูมาคัสมันนี่นี่คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยไอ้หนู
ป้ามา
<laughs> ไหนหนูมาคัสโอ้โหหน่วยก้านเรานี่หล่อใช้ได้เลยนี่หว่านี่ดิแต่ดูดิยืนเฉยๆดิไอ้หนู โอ้ย
ป้าเรียกอะไรป้าเรียกอะไร
ไอ้ อุ้ย อ่าสองห้าหนึ่งครับไอ้ลูกชายเดี๋ยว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 ถ้าเปลี่ยนนามสกุลมาก็คือไอ้หนูไม่เปลี่ยนเป็นนามสกุลป้าเลยนะรู้ไหม ไอ้หนู มีฟงมีแฟนไหมนี่
ไม่มีป้าไม่มี
เราเนี่ย ไม่มีแฟนเหรอ โสดไหมโสด
ใช่ป้า คนเดียวโสดสุดๆป้า
มีคนคุยไหมมีคนคุยไหมมีคนคุยไหม
คนคนคุยไม่มีป้า
โอ้โห
ไม่มีใครเลยป้า
ไอ้ ลูกชายเราหล่อนะเนี่ย สักด้วยเหรอเราสักด้วยเหรอ
ใช่ป้าใช่ ป้า
เอางี้เราเราเอาเอ้ยกอดได้เลยป้าอนุญาตให้กอดกอดมากกว่านี้ก็ได้กอดละกอดละห้าหมื่น
อะไรนะป้า
เอางี้ ป้าพูดตรงๆเลยนะป้าจะปกป้องหนูจนหนูสิ้นชีวาไม่ว่าใครจะรังแกหนูบนโลกใบนี้ป้าจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจของหนูแต่ก็คือ
ครับป้า ของป้า
หนูต้องส่งตังค์ให้ป้าตลอดไป
ได้เหรอป้า ป้าน่ารักมาก
เอ้ย เอ้ย
ป้าน่ารักมากผมรักป้านะ
เอ้ย เออ โอ้ ป้าก็รักหนู เอ้ยแต่แต่ป้าแต่ป้ามีมีแม่หนึ่งคนนะเดี๋ยวต้องไปบอกแม่ก่อนแต่ไม่รู้ว่าแม่เขาจะเป็นยังไงกับเรานะ แต่เขาไม่ว่าอะไรหรอก
แม่คนไหนป้า
อ่าแม่ก็คือแฟนป้าได้แหละ
ป้าป้าไปจะไปไหนต่อ
แต่ อะไรนะ
ป้าไปไหนต่อครับเนี่ย
ป้าไปไหนต่อป้าป้าไม่ไปไหนต่อหรอกป้ามาหาลูกชายนี่แหละมาเห็นหน้าลูกชายครั้งแรก <laughs>
ป้ามีลูกกี่คนอ่ะผมมีพี่น้องกี่คนตอนเนี้ย
ไม่มีเป็นไงป้าป้า
ไม่มีเลยเหรอป้า
ป้าไม่เคยมีลูกเลยหนูเป็นซิงหนูเป็นคนเปิดซิงป้าคนแรกลูกลูกกระโปรงคนแรกเฮ้ยมีมีมีคนนึงแต่ตอนนี้เป็นไปไหนแล้วไม่รู้แต่เป็นแบบว่าลูกลูกบุญธรรม
ชื่ออะไรป้า
เออ
เอ่อชื่อชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วป้าลืม เอ้ยไอไอเบต้าว่าไงแป๊บนึงนะเอ่อคนในแก๊งโทรมาแป๊บนึงนะไอหนูมาครับอะไรเบต้าว่าไงหนู
ยูชิใครนี่พี่ยูชิเน็ตไอดอลนี่
ยูชิคือตัวลั่นตัวลั่นอารวาสเอาไปเล่นเดิมพันได้ไอตัวนี้หน่วยก้านดี
พี่เหรอพี่เติร์ก
ไหวกับลีโอพาดใช่
พี่โอเค
คนใหม่คนใหม่เบต้าเอาไปเล่นด้วยได้ถ้าอยากเล่นเดิมพันไปกับตัวนี้ได้ตัวนี้ลั่น
โอเคครับพี่ รู้เรื่องพี่
โอเค firm firm
ครับ
อ่ะไอหนูมังคัดต่อเลย เอางี้เราเราจะรักกันยันสิ้นชีวาถ้าหนูมาคัดให้เงินป้าตลอดไปโอเคไหม
ได้ครับป้าให้ทุกวันครับไม่มีขาด
โอเค อุ้ยสุดยอดเนี่ยแหละเนี่ยแหละเว้ยเนี่ยแหละคือลูกกตัญญูกะตะเวทีไปกอดให้ทีไปจัดไป
รักป้านะครับ
รักหนูเหมือนกันครับ สุดยอด เราจะเป็นพ่อพ่อลูกเราจะเป็นพ่อลูกกันที่อะไรลุงเดี๋ยวผมโทรให้ลุงไปรอ
ไอ้เฮียบ๊อบอยู่ไหน บ๊อบอยู่ไหน ไอ้เฮียบ๊อบอยู่ไหนอะโอเคโอเค
เลเวลบนเลยเลเวลบนไปเรียก
โอเคโอเคโอเค
โอเคลูกที่จริงใจมาคัดแล้วหนูไม่มีมีฟงมีแฟนเลยไง
ไม่มีครับป้าไม่มีใครเอา
อ๋อถ้าหนูมีแฟนต้องให้เนี่ยแฟนหนูมาเจอปลาสักหน่อยนะหวัดดีดงหวัดดีเอางี้ ถ้าเรามีแฟนก็คือเราจะไม่แต่งเข้าบ้านผู้หญิงผู้หญิงต้องต้องแต่งเข้าบ้านเราเท่านั้น แฟนหนูต้องให้เงินป้าด้วยไหนคนไหน
ป้าผมชอบคนนั้น ป้าผมอยากได้คนนั้นคนนู้นอ่ะเห็นไหม
คนไหน
ยืนอยู่ตรงนู้นป้ากลางถนนเลยป้า
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรแป๊บนึงเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
เขาเขาชื่อซินป้าเขาชื่อซิน
ชื่อเออเอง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 จีบให้ติดเองจีบให้ติด เองจีบให้ติด
ได้ครับป้า
เองทำได้ เองจีบติดแน่ถ้าเองมีความพยายาม
กำลังพยายามมาป้า
เออถ้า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 มาคัดจีบซินติดต้องทำให้ซินจ่ายตังค์ปาด้วยนะ <laughs>
ได้เลยป้าแต่ผมจะรีบถ่ายเงินมาทุกวันเลย
เฮ้ยหัวเราะอะไรอันเนี้ยคือความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกแล้ว บอกตรงๆไอ้หนู
เอาดีป้า
เออมีมีป้าเมื่อพร้อม
เขาจะไม่ทิ้งผมเหรอป้า
อะไรนะ
เขาจะไม่ทิ้งผมเหรอ
ไม่ทิ้งคนเรา รักเราต้องรักครอบครัวเราด้วย ตามโบราณโบราณท่านว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้พ่อท่านเล่น ชัวร์เองทำได้มังคัดสู้ๆ fighting
ขอบคุณครับป๋า
ไป อ่ะสุดยอดกอดได้ประมาณพันกว่าทีถ้าหนูมีตังค์ให้ป้าป้ารักหนูเหมือนกัน อ่ะตอนนี้แล้วหนูไม่ทำงานเหรออะไอหนูลูกป้า
อะไรอะไรนะป๋ารับเคสเหรอ
ไอหนูไม่ทำงานเหรอใช่
รวย
หมอก็เดินรับอยู่ป๋าเคสไม่เยอะ
อุ้ยแล้วแล้วแล้วนี่คือหนูแฟชั่นเอามาจากไหนนี่ซื้อมาเหรอ
ซื้อมาป๋า
อุ้ยซื้อมาตัวเท่าไหร่นี่ เฮ้ยไอ้นี่รวยวะ
ผมซื้อไม่แพงป๋าอันนี้ผมซื้อแรกๆเลยไอตัวที่เดินอยู่ผมซื้อเก้าหมื่น
หรอ
เขาน่าจะไม่รู้ราคา
แล้ว ที่ไหล่เนี่ยอุ้ยไหล่ไหล่แพงนะนี่
ไอไอตัวขวานี่ ใช่ป๋า ซื้อมา
เฮ้ย
แสนแปดตัวนี้
โอ้ย
ตัวซ้ายผมซื้อมาแสน แสนหก
โอ้โอ้ย
ผมต่อเข้ามาป๋า
สุดยอด
รวย
ต่อเข้ามา
สุดยอดสุดยอดแต่ดูก่อนป้ามีอะไรจะให้ไหม
แต่ แต่ผมไม่ขายป๋าผมรอ ผมรอราคาขึ้นป๋า
อ๋อเออฉลาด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 โอ้ป้าจะมีไม่มีอะไรให้เลยว่ะจะให้แฟชั่นซะหน่อยแต่ป้า ไม่มีละให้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 แฟนมาหมดละ
ไม่เป็นไรครับป๋า
สุดยอดป้าไปทำงานแล้วนะ
ขออะไรป๋า ได้ครับป๋าบ๊ายบายครับ
อ่ะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวป้าจะมาเล่นด้วยไปซิ่งรถกันไปนู่นไปนี่กันโอเคไหม
บายครับ ได้ครับรักป๋านะครับ
โอ้รักเหมือนกันครับ สุดยอด แล้วเคยมีป้าไหมเนี่ยเรานี่เคยไหม
ไม่มีเลยครับป๋าคนแรกเลย
โอ้ยโอ้ยป้าคนแรกเลยเหรอถูกทางแล้วไอ้หนูป้านี่คือพ่ออันใหม่ที่ดีที่สุดในยุค
คนแรกในดวงใจ ใช่ครับ
FiveM ป้าเอง ป้าจะเป็นพ่อคนนั้นป้าดีเด่น
ได้ครับเราจะเป็นพ่อลูกกันตลอดไป
ถูกต้อง ถูกต้องป้าไปก่อนนะ
ถูกครับบ๊ายบายครับป๋า
ไอ้หนูห้าหมื่น
เดินทางปลอดภัยครับ
<laughs> ไอ้หนูห้าหมื่น ไอ้หนูห้าหมื่น <laughs> bye bye ตั้งใจทำงาน
บ๊ายบาย
ต้องเป็นความฝันต้องเป็นผอหมอให้ได้ไอ้มาคัสสู้ๆครับสู้เขา
ได้ครับ
สุดยอดไปป้าไปละ
ได้ครับ ครับ
<laughs> เออ รักนะห้าหมื่นไอ้มิเตอร์ห้าหมื่นของของของป้า มีลูกแบบนี้แหละดีที่สุด ไม่จุกจิก
ฮัลโหลว่าไงเพื่อน
อ๋อเหรอไอ้บ๊อบเพื่อนมาตีอาวุธหน่อยมาตีอาวุธเลเวลกลาง
เออเออ แป๊บแป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยว
แล้วไปวะ
กูนัดเจ้าที่อยู่
เออ ไอ้มานานไหมลุงเขาเรียกมึงอ่ะกูไม่รู้ว่าเรียกมาทำอะไรเหมือนกันนะ
เออ เนี่ยลุงเขาจะเอาแฟชั่นเพราะว่าลุงเขาให้กูหมื่นสองอ่ะ
อ่ะ เออมึงก็มามึงก็มา
ใช่กูรอเจ้าที่อยู่ไอ้เจ้าที่มันไอ้นี่
เออมาไวๆด้วยโอเค
ได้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 
สุดยอด สุดยอด ลูกชายมาคัด หนูเป็นคนที่ป้าทำให้ป้ามีออกซิเจน ในการใช้ชีวิตที่โหดร้าย ชายชราที่ได้เงินห้าหมื่นสุดยอด พรุ่งนี้แก่เอ็กแม่งออกกฎเลยเฮียห้ามรับเงินกับคนนอกสกุล พบเห็นใบแดง ป้าคุณตำรวจขับรถตัดหน้า แต่ไม่เคยตัดใจนะครับ ขอโทษครับผม <laughs> เห็นเรื่องคุณหมอบอกเป็นเรื่อง เออไอรอนแมนรักนะสามพันเรารักนะห้าหมื่นเฮ้ยแต่ถ้าให้มากก็รักมากนะ ถ้าถ้าวันนี้ได้ห้าหมื่นพรุ่งนี้ได้หนึ่งแสนก็คือ เอาไปเลยป้าจะอยู่ด้วยหนึ่งชั่วโมง ตลอดเวลา ไม่ว่าหนูจะทำอะไรป้าก็จะไปอยู่ด้วย ป้าจะติดหนูเป็นปลาท่องโกสวัสดีครับเฮียผมพาจัดเลยที่มันมันมีคนโพสต์ทวิตว่า ลูกหรือทาส <laughs> ลูกหรือทาสไอ้เหี้ยปั่นจัด เออ เนี่ยแหละเว้ย ความรักอ่ะ มันก็ต้องบอกตรงๆตั้งแต่แต่แรกเว้ย ถ้าเราคุยกันตั้งแต่แรกอ่ะ ปัญหามันก็จะไม่เกิด ใช่ไหมล่ะ สบายแล้วว่ะชาตินี้ โอ้ถ้ามีลูกสักสิบคนนะ ได้คนละห้าหมื่นนะก็ห้าแสนนะ โอ้อาณาจักรอะจักรวรรดิเซิร์กอะจักรวรรดิชานนท์อะจักรวรรดิชานนท์อะรวยเลยนี่ไหนวะไหนลุงวะ